สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำควบกล้ำนะคะ ก่อนอื่นขอให้นักเรียนเปิดใบงานที่ศูนย์สามอยู่ในหน้าสามนะคะ แล้วก็จะพบกิจกรรมที่หนึ่ง จะเป็นการอ่านบทกลอนสักวา แล้วจำแนกคำควบกล้ำออกมาเขียนในตารางนะคะอ่ะทีนี้เรามาอ่านบทร้อยกรองพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พร้อมยังคะอ่ะพร้อมแล้ว อ่านพร้อมๆเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สักวาชมทานละหานหวย ละรินรวยน้ำตกกระเซ็นไหล ระเรื่อยเลาะเสาะวางกลางพลงไพร สายน้ำใสแลส่องท้องนาที เห็นกรวดทรายรายเรียงเคียงประดับ สีสลับเลื่อมพรายหลากหลายสี ระยิบระยับวับวาวราวมณี รื่นฤดีธรรมชาติพิลาศเอ่ยอ่ะทีนี้นะคะในบทร้อยกรองมันจะมีทั้งพยัญชนะต้นที่เป็นคำควบกล้ำแล้วคำควบกล้ำมีลักษณะแบบไหนนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนดูกระดานไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะคำควบกล้ำมีพยัญชนะต้นสองตัว โดยที่ตัวที่หนึ่งจะเป็นกอไก่ คอควาย ขอไข่ ปอปลา พอพาน และตอเต่านะคะ จะวางเป็นตัวที่หนึ่งของพยัญชนะของคำนั้นๆนะคะ ส่วนตัวที่สองซึ่งจะวางเรียงต่อกันกับตัวที่ที่ครูขีดเส้นใต้เนี่ยนะคะ ตัวที่สองจะเป็นรอเรือ หรือไม่ก็ลอลิง หรือไม่ก็วอแหวนนะคะ รอเรือ ลอลิง หรือวอแหวนนะคะ จะวางต่อจากคำพยัญชนะต้นกอไก่ คอควาย ขอไข่ ปอปลา พอพาน และตอเต่า พวกนี้อย่างเช่นคำว่า กลาง กวาด กรอบอ่ะครอบครัว คลองน้ำ คว้า หรือว่าควายนะคะ ทีนี้ขอไข่ ถ้าขอไข่ คริบ ขลุง ขวาน ปอปลา ที่ครูต้องขีดเส้นใต้สามเส้น เนื่องจากว่ามันจะไม่ได้ครบสามตัวเหมือนพยัญชนะสามตัวที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังจัดว่าอยู่เป็นคำควบกล้ำแท้เช่นกันนะคะ ปอปลา ปรุง อาหารแล้วไม่อร่อยแล้วก็ปรุงให้มันอร่อยนะคะ จะปรออุงอปรุง ทีนี้ปรับ หรือว่าเปลี่ยนนะคะ ทีนี้ ปอปลาวอแหวนไม่ได้นะคะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คำควบกล้ำอ่าทีนี้พอพาน พอพาน พลาง พระ พระที่หมายถึงมีดนะคะพอรออาพราพระไม่โทพระและพอพานวอแหวนก็ไม่ได้เช่นกันนะคะอ่าทีนี้ต่อเต่าบ้างนะคะต่อเต่ารอเรือจังหวัดอะไรจังหวัดใกล้ๆเราจังหวัดตรออาดอตราดนะคะทีนี้ต่อเต่ารอลิงและต่อเต่า วอแหวนจะไม่ใช่คำควบนะคะ อ่ะทีนี้มาดูฟังอีกรอบหนึ่งมีกอไก่คอควายขอไข่ปอปลาพอพานตอเต่า นะคะถ้าปรากฏว่ามีพยัญชนะต้น เป็นพวกนี้และตัวที่สองก็จะเป็นรอเรือลอลิงและวอแหวนนะคะยกเว้นสามตัวนี้จะไม่ได้ควบทั้งสามตัวนี้นะคะจะได้ควบแค่บางตัวไม่ครบทั้งสามตัวนะคะแต่ก็ยังจัดว่าเป็นคำควบกล้ำแท้ทีนี้ถ้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้อย่างเช่นคำว่าอะไร นะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ก็อย่างเช่นทอทหารควบรอเรือนะคะทอทหาร ควบรอเรือ จะเป็นทรายซอโซ่ทันที นะคะ ทรายใส่ สุดโทมพวกนี้นะคะเป็นซอโซ่นะคะทอทหารรอเรือ เราจะควบเป็นซอโซ่เวลาอ่านเราอ่านเป็นออกเป็นซอโซ่ทันทีทีนี้หรือคำว่าสร้อย สร้อย สอรออยสอยไม่โทสร้อยสร้อย ข้อมือสร้อยคอรอเรือตัวนี้จะไม่ได้ออกเสียงนะคะจะออกเสียงเฉพาะสอเสือตัวหน้าตัวเดียวเท่านั้นนะคะทีนี้เพียงเพียงแค่ตัวอย่างเพียงแค่บางบางตัวบางคำนะคะหรือคำว่าเศร้าเช่นกัน จะเข้าทำนองกับคำว่าสร้อยออกเสียงเฉพาะ สอสาลาเท่านั้นหรือคำว่าจริงจอรออีงอจริง รอเรือหายก็จัดไว้เป็นคำควบกล้ำไม่ แท้นะคะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ นะคะอ่ะทีนี้ นี่คือ หลักๆของคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้เราจะมีอยู่แค่นี้นะคะทีนี้ถ้าเป็น อีกอย่างหนึ่ง ถ้า มีเคล็ดการจำนะคะกะหรี่กับกระเทย อันเนี้ยจะไม่ใช้จะไม่ใช่คำควบกล้ำ จะใช้สระเลยนะคะ ไม่ใช่กรออากระนะคะกะหรี่พับอย่างเงี้ยหรือกระเทย มนุษย์เพศที่สาม นะคะจะไม่ใช้รอเรือจะใช้กออากะเช่นกันดังนั้น กะรีกับกระเทยจะไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ ให้เขียนแบบนี้เลยเข้าใจไหมคะอ่ะทีนี้ มาดูความแตกต่างของคำควบกล้ำและอักษรนำอักษรนำยังไงอักษรนำก็อย่างเช่น อนำยอ อนำยอจะมีอยู่สี่คำ ยา อยู่อย่างและก็คำว่าอยากยาอยู่อย่างอยาก นะคะมีอยู่สี่สี่เท่านั้นอย่าอะไรอย่าทำ อย่าอะไร อย่าทำอย่ากินอย่า นอนอะไรพวกเนี้ยนะคะห้ามเป็นการห้าม อยู่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่บ้านอยู่โรงเรียนนะคะอย่างตัวอย่าง อยากอยากอยากจะ เป็นคนรวยอยากจะเป็นคนสวยอยากจะเป็นคนดีอย่างเงี้ยใช้อนำยอนะคะใช้อนำยออ่าทีนี้นี่คืออีกอย่างหนึ่งของอักษรนำทีนี้ถ้าอักษรนำประเภทที่สองก็คือหอนำหอนำก็คือหอจะอยู่เป็นพยัญชนะตัวหน้าโดยที่ มอม้าเป็นพยัญชนะตัวที่สองหอมออนอหมอน หอ งออนอหงอน หอ นออนอหนอน หอ รออย หอรออยรอย หอรออรอสึกหรอนะคะอ่าทีนี้หอลอ ฟันไม่มี ฟันหายน้องๆฟันผุอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นฟันหอลออหลอฟันหลอทีนี้หอยอ หอยออะไร หอยอ อี กอหยิก นะคะหอยออีกอหยิก หยิกแขน ผมหยิกจะใช้หอยอนะคะถ้าเกิดว่าหอยอผู้ชาย และผู้หญิงหอยออีงอหญิงทีนี้ หอวอหอวออะไรหอวอแอนอแหวนนะคะพวกนี้คือจะเป็นหอนำนะคะหอนำมอเป็นตัวหมอหอนำงอเป็นตัวหงอหอนำนอเป็นตัวหนอหอนำรอเป็นตัวหรอหอนำลอเป็นตัวหลอหอนำยอเป็นตัว หยอหอนำยอเป็นตัวหยอและหอนำวอเป็นตัวหวอพวกนี้คือหอนำจะเขียน แบบนี้นะคะจะอ่านควบไปเลยซึ่งจะอ่านเหมือนกันแต่การเขียนจะต่างกันนะคะนักเรียนอย่าสับสนนะคะว่ามันมีรอเรือและลอลิงมันจะต้องเป็นคำควบกล้ำเสมอไปไม่ใช่นะคะเราก็ต้องดูอีกทีนึงและอีกประเภทหนึ่งก็คือ บรรดาพวก พยัญชนะต้นตัวหน้า และตัวที่สอง ตัวหน้าตัวหน้าอะไร อ่ะตัวหน้าอ่ะอย่างเช่น ตอวอา อ่ะ ตอวอา วอแหวน เหมือนจะเป็นคำควบกล้ำเพราะว่ามันเป็นตัวที่สองใช่ไหมคะพยัญชนะต้นตัวที่สองแต่ว่าจุดสังเกตของ ตรงนี้ที่มันไม่ใช่คำควบกล้ำเนื่องจากว่าเป็นคำอักษรนำเพราะว่ามันไม่ได้อ่านว่า มันไม่ได้อ่านพยัญชนะต้นสองตัวควบกันมันอ่านเป็นสองครั้งมันออกอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์ก็คือตะ หวาด ตออะตะหอวออาดอหวาด นะคะอ่ะหรือตะ หลาด เราไม่ได้อ่านตราด นะคะเราอ่านว่าตะหลาดคุณแม่ไปซื้อไข่ไก่ที่ตะหลาดลอลิงเป็นตัวที่สองจริง ไม่เถียงครูอ้อมไม่ได้บอกว่าให้เถียงนะคะเพราะว่าตอเต่าออกเสียงตออะตะแต่สระอะมันหายเป็นเป็นมันเป็นการเขียนแบบอะกึ่งเสียงเวลาอ่านก็ต้องอ่านแบบอะกึ่งเสียงลอลิงตัวนี้หอนำมาจากไหนก็หอนำมาจากนี้นะคะเพราะว่าตอเต่านำลอลิง นะคะก็อ่านเป็นตะหลาด เข้าใจไหมคะอ่ะทีนี้ ทีนี้เรามาดูใน ใบงานกันนะคะเรามาดูในใบงานกันว่า คำไหนบ้างที่มีรอเรือเป็นพยัญชนะต้นมีลอลิงเป็นพยัญชนะต้นหรือพยัญชนะต้นเป็นคำควบกล้ำบ้างนะคะนี่คืออย่าจำสับสนนะคะเพราะว่าครูได้ชี้แจงไปแล้วว่าอะไรเป็นคำควบกล้ำอะไรเป็นอักษรนำนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ